I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around.
เชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใคร ฉันนี่แหละห่วงใย รักแท้และแน่
เชื่อหมออย่าหลงไปเชื่อใคร ฉีดวัคซีนโควิด -19 ปลอดภัย ป้องกันการป่วยการตายจากโรคโควิด เทศบาลตำบลตลาดไชยาร่วมกับอสม.เดินรณรงค์ทำความเข้าใจแก่ประชาชนเรื่องการฉีดวัคซีน และการลงทะเบียนฉีดวัคซีนต้านภัยโควิด -19 นายเกรียงศักดิ์สินทวาชีวะ นายกเทศมนตรีตำบลตลาดไชยาเชิญชวนประชาชน ร่วมกันฉีดวัคซีนเพื่อชาติ ฉีดให้ถึง 50-60% ของประชากรเพื่อเดินหน้าสังคมเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป และผู้ป่วยเรื้อรัง ได้แก่ โรคทางเดินหายใจ เรื้อรังรุนแรง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน และโรคอ้วน ลงทะเบียนได้แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ผ่านทางโรงพยาบาลที่ท่านรักษา หรือสถานพยาบาลใกล้บ้าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรืออสม.และเพิ่มเพื่อนไลน์หมอพร้อม เริ่มฉีด 7 มิถุนายนนี้สำหรับประชาชนทั่วไปอายุ 18-59 ปี ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม เริ่มฉีดในเดือนสิงหาคม 2564 ฉีดวัคซีนเพื่อชาติป้องกันโควิด -19 เพื่อเดินหน้าเศรษฐกิจบ้านเรากันนะคะ เชื่อหมออย่าหลงไปเชื่อใคร ฉีดวัคซีนโควิด -19 ปลอดภัย ป้องกันการป่วย การตายจากโรคโควิด
ส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ก็ส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้